สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับยา Phenobarbital นะครับ โดยตัวยา Phenobarbital นะครับเป็นยารักษาอาการชักนะครับในผู้ป่วยโรคลมชักนะครับผม โดยรูปแบบของยา Phenobarbital นะครับรูปแบบยารับประทานนะครับในโรงพยาบาลนะครับจะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ขนาด 32.5 มิลลิกรัมและขนาด 65 มิลลิกรัมนะครับ ขนาดในการรับประทานยานะครับขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์นะครับ ข้อควรระวังในการใช้ยานะครับ อาการข้างเคียงที่พบได้ในยา Phenobarbital นะครับ อาจจะมีอาการง่วงซึมนะครับ แพ้แสง เดินโซเซ หงุดหงิด และอาการกระสับกระส่ายนะครับ และในผู้ป่วยบางรายนะครับ อาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับ มีทั้งแบบธรรมดาและก็แบบรุนแรงนะครับ โดยอันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับอาการแพ้ยาแบบรุนแรงนะครับ กลไกในการเกิดนะครับ ไม่สัมพันธ์กับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของยานะครับ และไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับ โดยอาการของผื่นแพ้ยาแบบรุนแรงนะครับ โดยก่อนที่จะมีอาการผื่นนะครับ ก็จะมีอาการนำมาก่อน โดยอาการจะมีลักษณะคล้ายไข้หวัดนะครับ เช่น ไข้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ ปวดศีรษะ ไอ น้ำมูกไหล เจ็บคอเป็นต้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น 1-14 วันก็จะมีอาการเกิดผื่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพผื่นนะครับ จะมีทั้งผื่นแบบเรียบแล้วก็ผื่นแบบนูนนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการความผิดปกติของเยื่อบุเมือกอื่นๆได้นะครับ เช่นบริเวณเยื่อบุช่องปากนะครับริมฝีปาก เยื่อบุตา แล้วก็อวัยวะเพศนะครับ หากสงสัยแพ้ยาให้ทำอย่างไรนะครับ ก็คือให้ผู้ป่วยนะครับรีบมาพบแพทย์นะครับ เพื่อวินิจฉัยอาการแพ้ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ที่ อยู่ด้านหน้าได้เลยครับผม